สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวฉะเชิงเทราครึ่งวัน แต่ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะพาไปตลาดบ้านใหม่ และคาเฟ่น่ารักน่ารักอย่าง
นี่นะคะรถไฟมาพอดีเลยค่ะ
Bird and Boulanger ค่ะ รถไฟมาแล้วค่ะ ไปกันเลยนะคะ ลุย
นี่ค่ะ สมาชิกร่วมทีมของเรานะคะ Hello สมาชิกร่วมทีมค่ะ พอลล่า โบกมือหน่อยค่ะลูก Hello วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวฉะเชิงเทราค่ะ เมืองที่มีเสน่ห์น่ารักน่าสนใจ วันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง ติดตามกันเลยนะคะ นี่ค่ะตอนนี้นะคะ เรามาซื้อตั๋วรถไฟเพื่อไปเที่ยวฉะเชิงเทรานะคะ ในราคาเพียง สิบสาม บาทค่ะ ราคาน่ารักตะมุตะมิดีงามมากๆเลยล่ะค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในรถไฟนะคะ แล้วก็สมาชิกร่วมทีมของเราค่ะ ข้อดีของการซื้อตั๋วรถไฟที่สถานีหัวลำโพงนะคะ ก็คือเราจะได้มีโอกาสเลือกที่นั่งดีๆนะคะ ไม่ว่าจะหันด้านข้างหรือหันหน้าตรงไปทิศทางที่เราต้องการจะไปนะคะ เลือกได้เลยมีที่นั่งเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือว่าเราจะได้ตั๋วที่แน่นอนนะคะว่าเรามีตั๋วเดินทางในราคา สิบสาม บาทค่ะเพื่อนๆตื่นเต้นมากๆเลย
นี่นะคะ ตอนกลับเราก็ต้องมาถามก่อนว่ามีรอบกลับกี่โมง เขาก็จะให้ตาราง แล้วเราก็ถ่ายรูปไว้แล้วก็มาดูนะคะ มีรถกระป๋อนั่งไปตลาดร้อยปีค่ะ
ราคารถกระป๋อนะคะ แค่คนละ สิบ บาท แล้วก็นั่งแป๊บเดียวก็ถึงตลาดบ้านใหม่ หรือตลาดร้อยปีแล้วล่ะค่ะ
ไปเลยนะคะ
นี่เล ย เชิญชมเลยนะคะ พอมาถึงด้านหน้าก็จะเจอกับร้านอาหารของกินเยอะแยะเลยค่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย แต่วันนี้เรามีเป้าหมายค่ะ คือเราจะไปกินอาหารที่ร้านป้าหนูค่ะ มาทีไรก็ต้องแวะมาทานที่ร้านป้าหนูทุกครั้งเลย อร่อยมากๆ และก็บรรยากาศดีอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงค่ะ ตามมาเลยนะคะ สั่งอาหารแป๊บเดียว
อาหารมาแล้วค่ะน่ากินมากๆเลย
เราก็ได้อาหารเลิศรสมาแล้วค่ะ
มาฉะเชิงเทราทีไรก็ต้องมากินร้านป้าหนูนะคะ
วันนี้เรายกนิ้วให้เลยก็คือ หอยไม้ไผ่ผัดชาค่ะ รสชาติเข้มข้นยอดเยี่ยมมากๆเลย ใครชอบรสจัดนี่จัดไปเลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้นะคะ ปลากระพงทอดน้ำปลาสดใหม่หอมกลิ่นน้ำปลาค่ะ อร่อยสุดๆเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดร้อยปีค่ะ ที่ฉะเชิงเทรานะคะ บรรยากาศน่ารักน่ารักมากเลยนี่นะคะ ริมแม่น้ำบางปะกงค่ะ เมื่อกี้ไปทานข้าวมาแล้วนะคะ อร่อยมากๆ แล้วของกินของใช้น่ารักน่ารักเยอะมากเลยค่ะ ถ้าใครแวะมาที่ฉะเชิงเทรานะคะ แนะนำมาที่ตลาดร้อยปีเลยค่ะ รับรองจะประทับใจนะคะ มาเลยค่ะ ต้นไม้น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะ ใครที่มาเดินตลาดร้อยปีแนะนำร้านนี้เลยนะคะ มีต้นไม้สวยๆเยอะเลยค่ะ ขนมช่อม่วงนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีขนมถุงทองด้วยนะคะ ชมรมรักรำวงมาตรฐานค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยมาดูรำวงสวยๆกันนะคะ แวะชมรำวงแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ได้เวลาไปช็อปของต่อเลยค่ะ ของกินอร่อยๆรอเราอยู่ มีเสื้อสวยๆน่ารักน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ข้างในก็เป็นตลาดอีกนะคะ เดินมาด้านในได้เลยค่ะ มะพร้าวแก้วน่ากินมากเลยค่ะ เป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ ที่เป็นแผ่นๆ ดูกรุบๆน่ากินกำลังดีเลยค่ะ ของกินอร่อยๆน่ากินเยอะมากเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ อย่างเจ้านี้ข้าวโพดเทียนสีสันสดใส น้องน่ารักมากเลยค่ะ ตัวเล็กแต่ว่าทำขนมท่าทางอร่อยเชียวค่ะ อยู่ชั้นไหนแล้วคะน้อง ปสี่เก่ง ปนี้ปีนี้ขึ้นปห้าด้วยเหรอ อืมเก่งมาก น่ากินมากเลยค่ะ ดูสิคะ เป็นน้ำตาล น่าจะเป็นน้ำตาลโตนดแท้นะคะ เนี่ย น่ากินมาก ค่ะ ขนมเปี๊ยะเต้าซ้อนะคะ ดูน่ากินมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ข้าวโพดเขาสวยน่ากินมากๆเลย ดูเป็นฝักอ่อนๆอยู่เลยนะคะ เจ้านี้กุ้งเค็มหวานนะคะ เขาจะมีสูตรพิเศษของเขานะคะ ซึ่งมีความแตกต่างจากที่อื่นก็คือเขาจะใช้ใบมะกรูดเล็กๆนะคะ แล้วก็กุ้งเขาเนี่ยจะใช้เป็นกุ้งที่ยังไม่ไม่ไม่โตมากนะคะ ก็จะกินได้ทั้งเปลือกอร่อยมากเลยล่ะค่ะ ขนมไทย ขนมกล้วย ขนมเผือก ขนมฟักทอง น่ารักน่ารักแล้วก็ยังน่ากินอีกด้วยนะคะ เดินเข้ามาด้านในนะคะ ก็ยังมีสินค้าหลากหลายมากมายให้เลือกค่ะ ราคาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ขนมหม้อแกงร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรโบราณนะคะ แล้วเขายังใส่ถ้วยที่เป็นหม้อดินก็จะมีความหอมจากดินนะคะ แล้วก็สูตรเขาก็จะกลมกล่อมอร่อยหวานพอดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ ที่อร่อยอร่อยของตลาดบ้านใหม่นะคะ เขาจะมีซุป แล้วก็มีกระดูกหมูด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หน้าเขาก็เตรียมไว้เรียบร้อยเลยนะคะ ขนมที่เราอยากกินก็คือฝอยทองค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ ห่อใหญ่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ
คุณต้องชิม
นี่ค่ะ
และต่อไปเราจะได้รู้ว่าขนมโบราณเนี่ย มันไม่มีวางขายในท้องตลาดแล้ว
อร่อยมากเลยค่ะ เอาให้น้องจิ๊บชิมนะคะ
ลองดูนะนี่จะหอมนะไส้งาดำ
ไส้งาดำค่ะ
เดี๋ยวชิมให้ดูค่ะ
ไส้งาดำ หอม
อร่อยจริงค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ อันนี้เผือกนะคะ
คนขายใจดีให้ชิมได้ด้วยรสเผือกค่ะ
อันนี้เขาเชลชวนชิมด้วยนะคะ
และนี่แหละทุกวันนี้มันคนจากมะพร้าวผสมน้ำแป้ง
อ๋อค่ะ
อ่าและนี่
อร่อยจริง
อันนี้ยังไม่ผ่านตู้เย็น อันนี้หอม
ปลาหวานร้านนี้น่ากินมากเลยค่ะ มีหลายแบบให้เลือกเลยนะคะ
มะม่วงแรดนางฟ้าค่ะ
ดูค่ะ ลูกโตๆเลยนะคะ น่าทานมากๆเลย แล้วดูมะม่วงอย่างอื่นดูนะคะ หยิบดูค่ะ นี่ มีหลายแบบเลยนะคะ อันนี้ขายตึกนะคะ นี่เขียวเสวย แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่จริงๆค่ะ ร้านหม้อแกง อร่อยมากค่ะ
ช็อปจุใจแล้วต่อไป next station
นี่เลยค่ะ ร้าน Bird and Boulanger นะ ใครที่ออกเสียงชื่อร้านนี้ถูกตั้งแต่ครั้งแรก คอมเมนต์มาในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ ชื่อร้านอ่านว่า Bird and Boulanger ค่ะ ในที่สุดก็มาเจอจนได้ค่ะ ร้านครัวซองชื่อดังนะคะ ดูหอมน่ากินมากๆเลยล่ะค่ะ คาปูชิโน่ร้อนค่ะ กับลาเต้ร้อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ครัวซองเอาที่เป็นมัทฉะสตรอเบอรี่ค่ะ ชิ้นหนึ่ง
ค่ะ ชิ้นหนึ่งค่ะ
สามรายการนะคะ มี hot คาปูชิโน่ไอซ์ลาเต้ลาเต้แล้วก็มัทฉะสตรอเบอรี่สามร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สแกนไหมคะ
ค่ะ ขนมน่ากินมากๆเลย มีหลากหลายแบบนะคะ ราคาก็น่ารัก แล้วดูหน้าตาอาหารสิคะ ครัวซองนี่แบบมีหลากหลาย หลากหน้ามากเลยค่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย อยากกินทุกหน้าเลยนะคะ ว้าว ดูสิคะ หน้าตาน่ากินมากเลย สุดยอดเลยค่ะ อยู่ที่ตลาดริมน้ำบางปะกงค่ะ ร้านน่ารักมากเลย บรรยากาศดีสวยงาม แล้วก็กาแฟก็น่ากิน ครัวซองนี่ชั้นหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แรงนะคะ อย่างวันนี้เรากินลาเต้ร้อนนะคะ ก็ แปดสิบห้า บาท ส่วนครัวซองจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ ได้ขนมกับกาแฟแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ
ของลูกค้าจะมีทั้งหมดสองถาดนะคะ
ค่ะ
ซอสเนื้อแมคคาเดเมีย
ที่เหลือเดี๋ยวผมจะช่วยยกตามเสิร์ฟ
อ๋อ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารมาแล้วละค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากเลย อย่างจานนี้นะคะก็คือ มัทฉะสตรอเบอรี่ครัวซองค่ะ ลาเต้แล้วก็คาปูชิโน่ร้อนค่ะ หอมครัวซองมากๆเลย วันนี้นะคะใช้คำว่าอร่อยและน่ากินได้เปลืองมากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เราได้ไปตะลุยตลาดร้อยปี หรือตลาดบ้านใหม่ แล้วก็คาเฟ่น่ารักน่ารักอย่าง Bird and Balancé นะคะ วันนี้ประทับใจมากๆเลย แล้วก็พออิ่มแล้วค่ะ เราก็ไปไหว้พระที่วัดหลวงพ่อโสธรนะคะ แต่ว่าไม่ได้เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็เอาบุญมาฝากนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย